น้องตู่ เดี๋ยวแม่ไปทำธุระข้างนอกนะ
หนูไปด้วย
น้องตู่ไปด้วยแม่ไม่ได้ แม่จะไปทำธุระ
นะแม่นะ หนูไปด้วย
ก็บอกว่าไปด้วยไม่ได้ไง
แม่ด่าหนูเหรอ
ก็เออไง
แม่ไม่รักหนู
ไม่ต้องมาร้องนะไอ้ตู่อีนา
มีอะไรแม่หนูกำลังกินหมูกระทะอยู่
ดูน้องมึงด้วยเดี๋ยวแม่จะไปทำธุระ
โอเคค่ะแม่ไม่เอาหนูจะดูแลให้อย่างดีค่ะหนูไม่อยู่กับพี่นะ หนูจะไปกับแม่
ก็บอกว่าไปด้วยไม่ได้มึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไหนตู่
สมน้ำหน้าโดนแม่ด่า
พี่นาจะมายุ่ง อีนางั้นแม่ไปก่อนนะดูน้องด้วย
ค่ะแม่
เออดูคอมเมนต์ด้วย
ลองเต็มที่เลยค่ะ ไม่มีใครปอกมึงหรอก ลองอีก ลองดังกว่านี้อีกลองเต็มที่เลยนะ
กับข้าวเสร็จแล้วจ้า
กับข้าวเสร็จแล้วเหรอแม่
ใช่จ้าน้องตู่มาเร็วมากินข้าว
โหกับข้าวน่ากินมากเลยแม่
น่ากินก็กินเยอะๆนะ
ค่ะแม่
น้องตู่ทำไมกินข้าวเสียงดังจัง
โอ้ยแม่ถ้าไม่กินข้าวเสียงดังมันก็ไม่อร่อยสิ
แต่มันเสียมารยาทและที่สำคัญมันรำคาญ
โอ้ยแม่บ่นอยู่นั่นแหละรำคาญ
มึงด่าแม่เหรอ
หนูด่าตรงไหนแม่
น้องตู่เกิดอะไรขึ้นที่รักก็น้องตู่มันด่าฉันน่ะ น้องตู่มึงด่าแม่ทำไม
หนูยังไม่ได้ด่าแม่เลยพ่อ
มึงเถียงพ่อเหรอ
เปล่า หนูไม่ได้เถียง
พอได้แล้วที่รักอ๋อดูคอมเมนต์ด้วย
สมน้ำหน้า
ไม่ต้องลองนะน้องตู่ อ่ะกินข้าว
ค่ะพ่อไม่รักหนูเหรอแม่
รักสิพ่อรักหนูมากเลยนะ
จริงเหรอแม่ไม่จริง
อีนะหุบปาก จริงน้องตู่พ่อรักน้องตู่มากเลยนะ
ค่ะหนูเชื่อก็ได้
งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอากับข้าวเพิ่มก่อนนะ
ค่ะแม่
จ้าน้องตู่
ครูค่ะหนูเอาการบ้านมาส่งค่ะ
การบ้านอะไร
ก็การบ้านเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานหนูลืมเอามาค่ะวันนี้หนูก็เลยมาส่ง
ครูไม่รับค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะครู
ครูไม่รับงานย้อนหลังค่ะ
อ้าวก็เมื่อวานหนูบอกว่าหนูลืมเอามาไงคะไม่เข้าใจหรอคะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอไม่เกี่ยวอะไรกับครู
ครูต้องตรวจการบ้านหนูค่ะ
ไม่ครูไม่ตรวจ
ครู
อะไร
ไอตูใจเย็นๆมึงไม่ต้องมาพูดเงียบไว้ไอ้กบเออครูต้องตรวจการบ้านให้หนูค่ะ
เออตรวจก็ได้ เอามา
ว้า
ครูตรวจเสร็จแล้ว ออกไปค่ะ
ครูฉีกงานหนูทำไมคะ
ก็เธออยากให้ครูตรวจไม่ใช่หรอ
แต่ครูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฉีกงานหนูนะคะ
เรื่องของครูออกไปได้แล้ว
เออครูจำไว้นะคะว่าครูทำอะไรไว้กับหนู
ไม่จำค่ะ
เออดูคอมเมนต์ด้วย ครูคะขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
น้องตู่ทำไมเข้าเรียนสาย นี่มันจะหมดคาบแล้วนะ
เรื่องของหนูค่ะครูอย่ามายุ่ง
เธอกล้าเถียงครูเหรอ
ก็ใช่ไงคะ
เออได้เดี๋ยวครูจะเรียกพี่เธอมาพบ
ค่ะเชิญตามสบายเลยค่ะ
ได้น้องกบ
ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะครู
ไปเรียกพี่ของน้องตู่มาพบครูหน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพี่เธอมาครูจะบอกทุกอย่างให้พี่เธอรับรู้
ค่ะแต่ครูจำไว้นะคะถ้าวันใดวันหนึ่งหนูได้เป็นเมียผอหนูจะไล่ครูออกเป็นคนแรกเลยค่ะ
เฮ้ยหวังว่าจะมีวันนั้นนะ
ครูคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็น้องเธอน่ะสิเข้ามาเรียนสายเข้ามาตอนจะหมดคาบแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะหนูต้องขอโทษแทนน้องด้วยนะคะ
เออฝากไปบอกแม่มันด้วยนะ
ค่ะครูได้ค่ะอ๋อน้องตู่ทำไมถึงเข้าเรียนสายเรื่องของหนูพี่นายอย่ามายุ่งได้งั้นพี่จะบอกแม่พี่นายอย่าบอกแม่นะทำไมถ้าแม่รู้แม่ด่าหนูแน่ดีงั้นพี่บอกแม่ดีกว่าอ่ะหนูเอาเงินให้อุ๊ยเอามาจากไหนอยากดูดูคอมเมนต์แต่พี่ห้ามบอกแม่เด็ดขาดนะพี่จะบอกแม่ค่ะงั้นพี่เอาเงินหนูคืนมาไม่เด้อ